ค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาบอก วิธีปลูกผักชีจีนไว้ทานเองที่บ้านนะคะ ก็อันนี้เป็นต้นแก่แล้วนะคะ ก็ ทานไม่หมดทานไม่ทันเนาะมันก็เลยออกดอกก่อน ค่ะ แล้วก็จะเตรียมตะกร้าสีดำๆไว้แบบนี้ ไว้ทั้งหมด 5 ตะกร้านะคะ หรือประมาณ 6 ตะกร้าก็ได้ ก็จะ ปลูกไว้ตะกร้า ที่ 1 กับตะกร้าที่2เนี่ยเราจะปลูก ก่อน 30 วันนะคะ หลังจาก 30 วันแล้วนะผักชีมันก็จะโตขึ้นเนาะ แล้วเราก็ จะมาปลูกตะกร้าที่2กับที่3กับที่4นะคะ ก็จะ โตประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ หลังจาก 30 วันผ่านไปเนาะ หลังจาก 30 วันผ่านไปเราก็จะ ลงปลูกตะกร้าที่ 5 กับที่ 6 นะคะ ตะกร้าที่ 5 กับที่ 6 ก็จะปลูกไว้ ผ่านไปประมาณ 15 วันนะคะเขาก็จะขึ้นต้น เล็กๆแบบนี้ขึ้นมากำลังงอกเนาะ ค่ะ แบบนี้นะคะ พอ ตะกร้านี้หมด ค่ะ ต้นนี้หมดเราก็จะเปลี่ยนดินเนาะเปลี่ยนดินแล้วเราก็ปลูกใหม่ก็วนเวียนไปแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เรามี ผักชีนะคะ ทานทั้งปีเลยค่ะ ค่ะวันนี้เราก็จะ จบเพียงแค่นี้นะคะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย